I'll be back.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative อีกครั้ง วันนี้คือ Scoop Terminator นะครับ ในคลิปนี้ก็คงอยู่กับประวัติของตัวละครที่เป็น Terminator ในแฟรนไชส์ Terminator ซึ่งคราวนี้เขาก็ไม่ใช่ Terminator ตั้งแต่แรก แต่เขาถูกดัดแปลงจนกลายเป็นไฮบริดนะครับ เป็นครึ่งมนุษย์ครึ่ง Terminator นั่นคือ Marcus Wright เป็นตัวละครหลายคนจำได้ว่าเขาโผล่ใน Terminator Salvation นะครับ ซึ่งพอผมได้หาข้อมูลจากวิกิเนี่ยก็พบกับข้อมูลน่าสนใจก็คือตัวละครเขาไม่ได้ตายในหนัง Terminator Salvation มันมีเหตุการณ์ต่อจากหนังอีก ซึ่งก็ทำเป็น comic นะครับ ซึ่งพอผมได้อ่าน spoil คร่าวๆเนี่ยก็บอกว่า เฮ้ย เนื้อเรื่องมึงดีว่ะ คือแบบมันจบดี มันควรเอาไปทำเป็นหนังอะแต่เสียดายที่อย่างที่รู้กันว่าคนเหล็กภาคสี่มันล้มเหลวเรื่องรายได้นะครับ เขาก็เลยไม่ทำต่อเลยมี comic แทน แต่เนื้อเรื่องมันดีเว้ย เผลอๆมาทำเป็นหนังอะมันน่าจบแบบ happy เลยอะคือแบบอิ่มเอมแบบอารมณ์เหมือน ที ทู แบบนั้นนะครับ ซึ่งเรื่องของมาคัสเป็นยังไงก็มาติดตามกันได้นะครับ Marcus Wright เกิดวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ เขาก็เป็นมนุษย์ธรรมดาแหละ แต่ตอนหลังก็ถูกสกาเน็ตดัดแปลงจนกลายเป็นรุ่น ที เอช ก็คือเป็นไฮบริด Terminator นะครับ ครึ่งคนครึ่งเครื่องจักร โดยชีวิตของเขาในช่วงแรกในช่วงเหตุการณ์หนังนี่ก็คือเขาถูกตัดสินโทษประหารชีวิตนะครับ เนื่องจากคดีเขาก่อทำให้คนตาย เออถึงพี่ชายเขาด้วย แล้วก่อนตายเนี่ย ก็มีตัวละครด็อกเตอร์เซนาโฮแกนเนี่ยมายื่นข้อเสนอไง ตอนเธอก็เป็นมะเร็งเนาะ เธอใกล้ตายแล้วบอกมาว่าหลังจากตัวมาคัสตายเนี่ยเขาขอเหมือนร่างกายให้เขาสมัครใจบริจาคร่างกายให้กับโครงการของเธอนะครับ ซึ่งต่อมาเราก็รู้ว่ามันคือโครงการของไซเบอร์ไดน์นั่นแหละ
You're doing something very noble.
No, I'm guilty. Just cut me up until there's nothing left.
ซึ่งต่อมามาคัสก็คือแท่นประหารเขาโดนฉีดสารนะเนาะ แต่ในหนังเราก็ไม่ได้เห็นว่าเขาโดนฉีดสารให้ตายหรือทำให้โคม่านะครับ ซึ่งต่อมาร่างกายเขาเนี่ยก็ถูกส่งต่อไปยังไซเบอร์ไดน์ ซึ่งก็เป็นช่วงไทม์ไลน์เดียวกับที่ไซเบอร์ไดน์เนี่ยประกาศสงครามกับมนุษยชาตินะครับ ปล่อยนิวเคลียร์บึ้มๆไปทั่วโลก จนเกิดวันพิพากษาขึ้นนั่นเอง ซึ่งร่างกายของมาคัสเนี่ยเขาก็ไม่โดนผลกระทบจากนิวเคลียร์เนาะ เพราะเขาถูกเก็บไว้อย่างดีนะครับ เพื่อทำการแยกส่วนดัดแปลงจนร่างกายกลายเป็นไซบอร์กไฮบริด Terminator ซึ่งยังคงหัวใจแล้วก็สมองเขาอยู่นะครับ ซึ่งเขาถูกเก็บกักไว้อย่างดีเป็นเวลา สิบห้า ปีนะครับ จนถึงเหตุการณ์ในปี สองพันสิบแปด ก็เหตุการณ์หนัง Terminator Salvation นะครับ ที่จอห์นคอนเนอร์กับทีมเขาเนี่ยบุกไปยังฐานลับสกันแห่งหนึ่ง แต่ปรากฏว่าฐานนั้นก็โดนระเบิดนะครับ จอห์นคอนเนอร์ผู้รอดชีวิต และในฐานที่โดนระเบิดเนี่ย มาคัสก็ได้ฟื้นขึ้นมานะครับ แน่นอนว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยไง เพราะจู่เนี่ยโลกรอบข้างเขาก็ล่มสลายไปแล้วนะครับ เขาก็อ่ะจิกเสื้อผ้ามาจากศพของกลุ่มต่อต้านเนาะ แล้วก็เดินทางไปเรื่อยเปื่อย ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ จนกระทั่งเขาไปเจอกับหุ่นทีหกร้อย ซึ่งตอนนั้นเขาไม่รู้มันคืออะไรนะ ก็เกือบโดนฆ่าเนาะ แต่คาริสในวัยหนุ่มเนี่ยก็ได้มาช่วยเขาเอาไว้นะครับ พร้อมกับคำพูดที่ถือเป็น Easter egg จากหนังภาคแรกนะครับ
Come with me if you want to live.
Come with me if you want to live.
Come with me if you want to live.
What day is it? What year?
What day is it? The date!
twelfth May, Thursday.
What year?
ซึ่งต่อมาอ่ะมาคัสก็ได้ร่วมเดินทางไปกับคาริสแล้วก็เด็กคนหนึ่งชื่อว่าสตาร์นะครับ ก็เหมือนมีความสัมพันธ์ขึ้นประมาณว่าตัวมาคัสเนี่ยก็เหมือนเป็นอาจารย์หรือเป็นพี่ชายให้กับตัวคายเนาะสอนเรื่องการใช้ปืนนู่นนี่นั่น เราจะเห็นว่าหลายอย่างเนี่ย ก็เหมือน Easter egg เชื่อมต่อไปยังหนังคนเหล็กภาคแรกเนี่ยครับทางการเอาเชือกมาพันกับปืนลูกซองอ่ะ
Magic.
รวมถึงตอนที่คาริสเนี่ยเหมือนได้ฟังวิทยุคลื่นสั้นไปเรื่อยจนมีเสียงของจอห์นคอนเนอร์ขึ้นอ่ะเป้าหมายของคาริสเนี่ยคือต้องไปหาจอห์นคอนเนอร์ซึ่งมาคัสก็เหมือนไม่รู้เขาเป็นใครหรอกแต่ก็ตามไปด้วยกันเหมือนจอห์นคอนเนอร์น่าจะพอรู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นในแบบนั้นนะครับซึ่งระหว่างทางเนี่ยพวกเขาก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมันก็ไปเจอกับกลุ่ม Scavenger เหมือนกลุ่มผู้คนที่รอดอยู่แต่ไม่ใช่กลุ่มต่อต้านนะครับพวกเขาก็หาทางตัวรอดเนาะ เจอสกายเนี่ยเนี่ยมาพบเข้าแล้วก็จับตัวทุกคนไปนะครับเราเห็นหุ่นยักษ์ Harvester เนาะมีโมโต Terminator ด้วยซึ่งตอนที่หนีก็เกือบจะหนีพ้นแต่ตัวคาริสกับสตาร์เนี่ยก็โดนสกายเนี่ยจับตัวไปได้ส่วนมาคัสก็โดนทิ้งเอาไว้นะครับซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวที่กลุ่มต่อต้านเนี่ยส่งเครื่องบินรบสองลำไปช่วยแต่ก็ ช่วยไม่ทันทั้งสองลำก็โดนยิงตกนะครับและมีคนนึงเนี่ยรอดออกมาได้ ซึ่งเธอคือแบลร์วิลเลียมส์ซึ่งมาคัสก็ไปเจอเธอบังเอิญเนาะแบลร์ก็เลยพามาคัสไปหาจอห์นคอนเนอร์ ซึ่งระหว่างทางก็เกิดความสัมพันธ์ขึ้นมาเนาะแต่ปรากฏว่าก่อนจะไปถึงฐานทัพกลุ่มต่อต้านเนี่ยมันจะมีกับดักที่เป็นระเบิดแม่เหล็กประมาณว่าถ้ามี Terminator เดินผ่านก็จะตู้มนะครับซึ่งโชคร้ายที่มาคัสนั้นเขาไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็น Terminator แล้วก็โดนระเบิดนะครับ ซึ่งก็ทำให้กลุ่มต่อต้านเนี่ย เห็นว่ามาคัสเนี่ยคือ Terminator ไงก็เลยจับไปขึงเอาไว้ซึ่งจอห์นคอนเนอร์ก็ไม่เคยเจอหุ่นแบบนี้มาก่อนคือก็คือหุ่นย้อนเวลามาก็มีแค่ ที แปดร้อยกับ ที หนึ่งพัน เนาะ แล้วก็สิ่งเขารู้มาจากสกายเน็ตในรุ่นนี้ไง ที หกร้อยหรือ T ต่ำกว่านั้นแต่ไม่เคยเจอไฮบริด Terminator มาก่อน ซึ่งมาคัสเนี่ยเขาก็ยังเชื่อว่าตัวเองเป็นมนุษย์นะครับจนกระทั่งได้เห็นร่างจริงเขาแหละว่าเขากลายเป็นไซบอร์กไปแล้ว ซึ่งจอห์นคอนเนอร์คิดว่ามาคัสเนี่ยถูกส่งมาฆ่าเขา ก็ไม่มีใครเชื่อเขาเนาะแต่แบลร์วิลเลียมเนี่ยเชื่อว่ามาคัสเป็นคนดี เธอก็เลยแอบไปช่วยมาคัสแล้วก็พยายามหนีนะครับซึ่งตัวมาคัสก็หนีไปได้แบลร์ก็โดนจับ แต่จอห์นคอนเนอร์ก็ตามไปกำจัดไม่ลดละนะครับ จนตอนหลังเนี่ยจอห์นคอนเนอร์ก็ถูก Terminator ที่เป็นตัวแมลงยาวโจมตีเนาะแต่มาคัสก็ช่วยไว้พร้อมกับยื่นข้อเสนอว่าเขาช่วยคาริสออกมาได้ เพราะตอนนั้นเนี่ยจอห์นรู้แล้วว่าคาริสถูกจับตัวไปยังสกาเน็ตนะครับซึ่งจอห์นคอนเนอร์ก็ยอมตกลงถึงแม้จะไม่เชื่อใจมาคัสก็ตามเนาะก็เขาเป็น Terminator ไปแล้วอะมาคัสก็ไปยังสกาเน็ตนะครับรวมถึงแฮกข้อมูลแบบเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้ด้วย ประมาณว่าปิดตัวไอ้ป้อมปืนที่อยู่บนฐานให้จอห์นคอนเนอร์เข้าไปง่ายรวมถึงบอกตำแหน่งว่าคาริสเนี่ยอยู่ห้องไหนซึ่งเขาไม่รู้ว่ามันเป็นกับดักนั่นเองนะครับสกาเน็ตทำเรื่องยุ่งยากเนาะ ซึ่งต่อมาเนี่ยสกาเน็ตเนี่ยพอเห็นมาคัสกลับมาแล้วก็เลยเหมือนพาตัวเข้ามาอ่ะ modify ไม่ถึง modify หรอกทำให้ร่างกายกลับมาหายดีเหมือนเดิม แล้วก็บอกจุดประสงค์ของมาคัสไงว่า มาคัสตอนนี้ไม่ใช่มนุษย์แล้วเขาต้องอยู่กับสกาเน็ต แต่มาคัสเขาไม่ใช่หุ่นยนต์ไงคือหัวเขายังเป็นคนอยู่อะ พอรู้ว่าตัวเองเนี่ยทำให้จอห์นเนี่ยตกในหลุมพรางนะครับพอจอห์นต้องไปสู้กับ ที แปดร้อย เนาะ ที อาร์ ไอ พี มาคัสเลยตัดสินใจไม่ฟังสกายเน็ตนะครับไปช่วยจอห์นคอนเนอร์ซึ่งแรงเขาก็พอๆกับ ที แปดร้อย แหละ แต่ด้วยความที่เขาไม่ใช่อ่อนตรงหัวใจนะครับก็มีหัวใจก็โดน ที แปดร้อย เนี่ยต่อยทีเดียวคือแบบน็อกเลยนะครับโคม่า จอห์นที่น่าจะหนีได้นะก็ต้องเลือกช่วยมาคัสนะครับ ซึ่งก็ทำให้จอห์นเนี่ยเกือบตายนั่นเองนะครับโดนเหล็กแทงทะลุอก แต่ก็ทำให้จังหวะเดียวที่มาคัสเนี่ยสามารถตัดหัวที แปดร้อย ได้จนชนะนะครับ ซึ่งอาการของจอห์นก็บาดเจ็บสาหัสเนาะหัวใจเขารับไม่ไหวไงมาคัสก็เลย ใช้โอกาสที่สองอีกครั้งครั้งแรกเขาบริจาคร่างกายจน เขากลายเป็นเครื่องจักรไงทำงานให้สกายเน็ตแต่คราวนี้เขาขอบริจาคหัวใจ เพื่อช่วยคนนะครับแต่มันเพื่อช่วยจอห์นคอนเนอร์ เรียกว่าเป็นโอกาสครั้งที่สองจริงที่เขา ทำอะไรดีๆบ้างอะเนาะก็เป็นการจบเหตุการณ์ในหนัง Terminator Salvation เราก็นึกว่ามาคัสคงตายเนาะคือแบบยอมเสียสละตัวเองไงแต่ปรากฏว่ามันมีเหตุการณ์หลังจากนั้นนะครับ มันเป็นเหตุการณ์ใน comic Terminator Salvation The Final Battle นะครับผมก็อาจจะ spoil คร่าวๆมาซึ่งก็พบว่ามันน่าสนใจทีเดียวเลยนะเพราะว่ามันมีปมที่ดูดีกว่า ในหนังโคเล็กภาคหลังๆอีกอะคือน่าทำเป็นหนังอะแต่เสียดายที่บอกภาคสี่มันเจ๊งโดยมาคัสเนี่ย ไม่รู้ตัวนะครับว่าร่างกายเขาเนี่ยถึงเขาจะเสียหัวใจไปแต่เขาก็สามารถรักษาหัวใจได้คือสร้างเนื้อเยื่อหัวใจและสร้างหัวใจมาทั้งดุ้นเนี่ยนะครับมาทั้งดวงไงนะครับ แต่ก็คือมันทำให้เขาตายก่อนไงคือเหมือนโคม่าแบบเหมือนตายเนาะแต่ร่างกายเขายังรักษาตัวเองอยู่มันเป็นตอนที่เหมือนทุกคนเหมือนมาคัสเนี่ยถูกฝังแล้วไงเออตายแล้วก็ฝังดินเนาะแต่ว่าเขายังไม่ตายจริงไงร่างกายเขาค่อยๆรักษาสมานแผลไปเรื่อยผ่านไปหลายปีนานอยู่นะเพราะว่าดูมาเหตุการณ์เนี่ยน่าจะเป็นช่วงประมาณสองพันสามสิบกว่าๆแล้วเป็นช่วงปลายสงครามถ้าดูจากไทม์ไลน์หนังโคเด็กภาคสามนะมาคัสเนี่ยหัวใจก็ฟื้นเต็มที่แล้วแต่เขาถูกปลุกขึ้นมาโดยสกายเน็ตนะครับตอนแรกเราก็นึกว่าเฮ้ยสกายเน็ตปลุกเหรอจะล้างสมองเขาเป็น Terminator ตัวร้ายหรือเปล่าปรากฏไม่ใช่เว้ยเพราะตอนนั้นสกายเน็ตมีศัตรูใหม่ที่น่ากลัวกว่ามนุษย์นั่นคือตัวละครที่มีชื่อว่าโทมัสพาเนลหลายคนงงใครคือโทมัสพาเนลผมก็งง พอไปหาข้อมูลคร่าวๆเนี่ยปรากฏว่าเขาคือหนึ่งใน Hybrid Terminator เหมือนมาคัสนะครับ แต่ไอเนี่ย เราเห็นว่าโครงการของ Hybrid Terminator เนี่ยเขาจะเอาอาชญากรเนี่ยเอามา modify เป็น Hybrid Terminator อย่างมาคัสเนี่ยแต่มาคัสยังดูเป็นคนดีหน่อยนะแต่โทมัสไม่ใช่เว้ยเขาคือฆาตกรต่อเนื่อง และเขายังมีความคิดของตัวเองด้วยไงพอเขารู้ตัวเองเนี่ยกลายเป็น Hybrid Terminator ดูเหมือนเขาฉลาดมากนะเขาต้องการจะ take over Skynet ด้วยตัวเองไงและ Skynet หยุดไม่ได้ด้วยประมาณว่าไอ้นี้แม่งฉลาดมาก Skynet จึงไม่มีทางเลือกไว้จึงต้องร่วมมือกับกลุ่มต่อต้าน จับมือกับจอห์นคอนเนอร์รวมถึงปลุก Marcus Wright ด้วยเขาเป็นไฮบริดเหมือนกัน มาหยุดยั้งแผนการของโทมัสพาเนลเพราะถ้าเกิดอยู่หมอนี่ไม่ได้มันจะชิบหายทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เรียกว่าพล็อตเรื่องมันน่าสนใจมากคือแบบนึกภาพดิฆาตกรต่อเนื่องมากลายเป็น Terminator อ่ะคือเหมือนคนบ้าเหมือนคนบ้าเป็น Terminator เฮ้ยมันน่าสนใจมากอ่ะทำไมไม่ทำเป็นหนังวะ ซึ่งพอ Skynet ปลุกเขาเนี่ยอ่ะมาคัสก็ได้ไปเจอกับจอห์นไงก็ร่วมมือกันแล้วสามคนร่วมมือกันสามฝั่งเนี่ย ในการโค่นล้มจากการฆาตกรต่อเนื่องโทมัสพาเนลนะครับก่อนที่เขาจะยึด mainframe ของ Skynet แต่ก็เหมือนทำลายทุกอย่างไงเพราะเหมือนเพราะเหมือนเป้าหมายของโทมัสเนี่ยตั้งใจจะแบบ เหมือนคนบ้าเหมือนโจ๊กเกอร์อารมณ์เหมือนโจ๊กเกอร์จะเป็น Terminator ทำลายทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างคือความโกลาหล หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็เหมือน ข้ามๆไปช่วง post-war คือเหมือนหลังจบสงครามแล้วสกายเนี่ยกับจอห์นคอนเนอร์ก็เหมือนทำสัญญาพักรบจะไม่สู้กันแล้วทำสัญญาสันติภาพต่อกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ละเอียดว่าเขาไปทำสัญญายังไงนะแต่ประมาณว่าสกายเนี่ยก็เห็นด้วยและสงครามก็จบนะครับคือแบบเฮ้ยมันน่าสนใจผมก็อยากอ่านนะไม่รู้อ่านที่ไหนว่าจอห์นคอนเนอร์หรือสกายเนี่ยมันร่วมมือกันยังไงมาสัญญากันยังไงที่แบบทำให้สงครามสงบลงอ่ะสงครามจบลงง่ายดีเนาะซึ่งใน comic เนี่ยมันจะมีเทคโนโลยีหลายอย่างที่เพิ่มเติมเข้ามาในหนังก็ไม่มีนะถ้าเกิดใครจำเพราะเหตุการณ์ต่อมามันยังไม่จบไงก่อนพาเนลจะแบบแพ้เนี่ย ถ้าเกิดใครจำภาคสามได้ว่าอาโนทีแปดร้อยสิบส่งมาเนี่ยมันคือ Terminator ที่ฆ่าจอห์นนะเฮ้ยตัวนั้นน่ะ ตามที่เขาเล่ามาเนี่ยเขาถูกส่งมาสกาเน็ตเพื่อมาแทรกซึมมาสังหารจอห์นในปี สองพันสามสิบสอง แต่ต่อมาพอฆ่าจอห์นสำเร็จเนี่ยเคบูสเตอร์ที่เป็นเมียเขาอนาคตเนี่ยก็ reprogram ทีแปดร้อยสิบแล้วก็ส่งย้อนเวลามาในปี สองพันสาม สองพันสี่ เหตุการณ์ในไทม์ไลน์นี่ไง
I killed you.
ซึ่งเนี่ย comic เนี่ยมันเปลี่ยนเรื่องราวนิดหน่อยไงประมาณว่าคนที่ส่งทีแปดร้อยสิบมาฆ่าจอห์นคอนเนอร์ตามที่ควรจะเป็นเนี่ยกลับเป็นตัวโทมัสพาเนลนะครับส่งตัวทีแปดร้อยสิบมาสังหารจอห์นคอนเนอร์ แต่แหละเหมือนจอห์นรู้อยู่ไงก็รู้มาจากตัวอาโนในภาคสามแล้วดังนั้นอนาคตจึงเปลี่ยนนะครับและมันจะมีเทคโนโลยีใหม่อย่างที่บอกที่ใส่เข้ามาคือ จอห์นใช้เทคโนโลยีอะไรบางอย่างสามารถ synchro กับ Endoskeleton Terminator เพื่อต่อสู้ได้ด้วยประมาณว่าสามารถควบคุม Terminator จากระยะไกลได้นะครับเรียกว่าโคตรเจ๋งอะไม่รู้ทำยังไงนะพอจอห์นจัดการพาเนลได้สำเร็จจนจบแล้วก็ reprogram ตัวทีแปดร้อยสิบตัวที่ว่าเพื่อเตรียมส่งย้อนเวลาไปให้ตรงกับไทม์ไลน์เดิมที่ควรจะเป็นนะครับเพื่อปกป้องจากหุ่น ที เอ็กซ์ แต่ผมก็งงว่าแล้วสกายเน็ตส่ง ที เอ็กซ์ ไปตอนไหนวะแต่แหละสุดท้ายจอห์นมาคัสเนี่ยอ่ะ ก็ได้เจอ Time Machine แล้วส่งตัว T ร้อยสิบเนี่ยย้อนเวลาไปปกป้องจอห์นและเคทนะครับ โดยฉากก่อนใกล้จบเนี่ยคือจอห์นกับมาคัสยืนเคียงข้างกัน โดยที่มาคัสตอนนั้นก็ เหมือนผิวหนังไม่มีแล้ว กลายเป็น endoskeleton ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ทั้งสองคนยืนเคียงข้างกันแล้วอ่ะมาคัสก็เป็นคนกดปุ่มทำลาย Time Machine เพื่อไม่ให้เกิดการย้อนเวลาอีกนะครับประมาณว่าจบแค่นี้ เพราะว่าเกิดสันติภาพกับ Skynet แล้ว มันจำเป็นต้องมีการส่งย้อนเวลาไป <laughs> ไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะครับเรียกว่าจบโค happy อ่ะจริงๆมี happy หลังจากนี้อีกนะเป็นเรื่องราวของจอห์นคอนเนอร์ทำลาย Salvation ดังนั้นเดี๋ยวขอเป็นเล่าวิธีในส่วนของประวัติจอห์นคอนเนอร์ในแต่ละไทม์ไลน์เพราะจอห์นคอนเนอร์ที่บอกเขาอยู่หลายไทม์ไลน์มาก ไทม์ไลน์แบบ Salvation timeline Dark Fate timeline Genisys คือแบบจอห์นตายบ้าง จอห์นกลายเป็นหุ่นยนต์บ้าง จอห์น happy บ้าง คือมันเยอะไปหมดนะครับ แต่คลิปนี้ขอพูดถึง Marcus Wright แล้วว่า Marcus Wright ใน comic นี่คือหล่อมากอะเรียกว่าเป็นละครที่โคตรเท่นะครับเสียดายที่บทบาทใน comic น่าจะทำเป็นหนังอะคือแบบเห็นอ่านแล้วเฮ้ยมันน่าสนใจมากเลยว่ะ แต่อย่างที่บอกไปสองรอบแล้วหนังมันเจ๊งนะครับเสียดายอ่ะต่อไปเป็นรายละเอียด นิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับตัวหุ่นของมาคัสนะครับ อย่างที่บอกมาคัสเป็นซีรีส์ H นะครับก็คือไฮบริดเป็นรุ่นผสมระหว่างอ่า Terminator กับร่างกายของมนุษย์นะครับโดยโปรเจกต์ของ Skynet ตอนนี้ถูกเรียกว่า Project Angel นะครับโปรเจกต์ในการเปลี่ยนมนุษย์กลายเป็นเครื่องจักรเนาะ โดยยังรักษาส่วนที่เป็นส่วนสำคัญของมนุษย์ก็คือสมองกับหัวใจเนาะ ซึ่งก็ต้องจำเป็นไงเพราะว่าสมองไงก็ต้องได้รับเลือดจากหัวใจในการสูบฉีดไปเลี้ยงสมองไงดังนั้นเนี่ยสองอวัยวะนี่คือส่วนสำคัญที่สุดนะครับซึ่งตามที่ Skynet บอกเนี่ยมาคัสเนี่ยสามารถอยู่ได้หลายร้อยปีเลยนะ เรียกว่าน่าจะอยู่นานกว่า Terminator อีกอะเพราะ Terminator อยู่ด้วยแบตเตอรี่เนาะแต่แบตเตอรี่ชุดเดียวไง ส่วนของ Endoskeleton เนี่ยแน่นอนว่าหุ่นของมาคัสเนี่ยตัวค่อนข้างจะเล็กนะครับเมื่อเทียบกับพวกหุ่นพวก ที หกร้อย ที เจ็ดร้อย ที แปดร้อย เนาะและร่างกายก็จะไม่เป็นกลวงเหมือนกับพวกรุ่นเก่าๆด้วยจะเห็นว่าร่างกายเขาเนี่ยโครงเหล็กเนี่ยมันจะอยู่ตันๆทั่วทั้งร่างกายนะครับซึ่งแบบรูปทรงของร่างกายมาคัสเนี่ยไฮบริด Terminator รุ่นแรกของมาคัสไม่ถูกออกแบบมาไว้สำหรับการต่อสู้นะครับคือเอาไว้แค่แทรกซึมเฉยๆนั่นเองนะครับ เราจะว่าถึงแม้แรงอาจจะพอเยอะบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะแบบระดับ ที แปดร้อย อ่ะเรียกว่าเป็นหุ่นแทรกซึมหุ่น spy นะครับซึ่งพอพูดถึงพละกำลังก็พูดถึง ability ความสามารถการต่อสู้นะครับอย่างที่บอกแรงเขาก็เยอะกว่ามนุษย์ทั่วไปนะครับเราจะว่าเออเขาสามารถเหวี่ยงตัว ที แปดร้อย ได้ซึ่งซึ่งเห็นว่าเออก็มีแรงเยอะอยู่แต่ก็ไม่แกร่งขนาด ที แปดร้อย รุ่นใหม่ๆรุ่นอื่น เกร็ดเล็กน้อยนะครับในของเล่น Playmate Action Figure นะครับเขาบอกข้อมูลของ Marcus Wright ผิด ในข้อมูลของโมเดล Marcus Wright เนี่ยเขาบอกว่าเขาคือรุ่น ที เจ็ดร้อย ซึ่งมันไม่ใช่ เพราะจริง Marcus ที่บอกคือ Hybrid Terminator ที เจ็ดร้อย มันเก่ากว่า ที แปดร้อย นะ Hybrid เหมือนกลางๆไง เกร็ดต่อมาอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานหรือว่ามีแฟนสันนิษฐานมานะครับ ใน Terminator ภาคแรกถ้าเกิดใครจำได้ในฉากสถานีตำรวจเนี่ยมันจะมีตำรวจที่เฝ้าอยู่หน้า สถานีตำรวจแล้วตัวอาโนมาหา ถ้าสังเกตดีเนี่ยแท็กชื่อของเขาเนี่ยจะเป็นนามสกุลไงนามสกุลก็เขียนว่าไรนะครับ มันจึงมีคนแบบตั้งข้อสังเกตว่าคนเขียนบทภาคสี่เนี่ยอาจจะเหมือนเป็น Easter egg บอกว่าคนคนนี้อาจจะเป็นญาติหรือเป็นพ่อของ Marcus Wright ก็ได้ คืออาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างนะภาคแรกแล้วก็โดนอาโนฆ่านะอาโนขับรถไปชนนะครับ เรียกว่าเป็นการสันนิษฐานไงเพราะมีนามสกุลเดียวกันเนาะแต่ไรท์มันก็นามสกุลมันก็โหลๆนะ เกรดต่อมาคริสเตียนเบลอ่ะตอนแรกอ่ะเขาถูกทาบทามให้มารับบท Marcus Wright แต่เขาสนใจบทจอห์นคอนเนอร์มากกว่าประมาณว่าเขาเป็นตัวเอกเนาะคริสเตียนเบลเขาอย่างพระเอกมากกว่า แต่เราเห็นในหนังว่าตัวละคร Marcus Wright ของแซมวอร์ทิงตันนั้นเด่นกว่านะครับ เรียกว่าไม่ว่าจะมีบทจอห์นคอนเนอร์ไงบทของ Terminator ก็เด่นกว่านะครับสงสัยเพราะเหตุนั้นภาค Genisys ก็เลยจอห์นเป็น Terminator ซะเลยนะครับจะได้เด่นนะครับ แล้วพูดถึงแซมวอร์ทิงตันคนที่เล่นเป็น Marcus Wright เนี่ยที่เขามาเล่นบทนี้ได้เพราะเจมส์คาเมรอนเสนอมานะเจมส์คาเมรอน เจ้าของต้นฉบับ Terminator เนี่ยตอนนั้นเขากำลังทำอวตารอยู่ไงแล้วแซมวอร์ทิงตันก็เล่นหนังเขาอยู่ เขาก็เลยว่าเอ้ยเด็กนี่มีพรสวรรค์ก็เลยไปติดต่อทางค่ายกับทางผู้กำกับแม็กจีเนี่ยประมาณว่าส่งเด็กเขาไปเล่นอ่ะอ่ะแซมวอร์ทิงตันเอ้ยเขาเล่นดีนะ สุดท้ายอ่ะเขาก็เล่นเป็น Marcus Wright นั่นเองนะครับเกร็ดต่อมาในรูป concept art โครงโครงกระดูกเหล็กของตัว Hybrid Terminator เราจะเห็นว่าโครงกระดูกเหล็กรูปร่างมันต่างจากที่เห็นในหนังนะเราจะเห็นว่าทรวงอกของ Marcus Wright เห็นในหนังตอนต้นแขวนเนี่ยมันแตกต่างจาก ทรวงอกของรูปภาพที่เราเห็นที่เป็นไฮบริดทั้งตัวตำแหน่งมันต่างกันตำแหน่งที่เป็นซี่โครงอ่ะเราจะเห็นว่าในภาพของ concept art เนี่ยตำแหน่งของเซอร์มันคล้ายๆซี่โครงเนี่ยมันอยู่บริเวณข้างล่างเลยนะแต่ในหนังอ่ะมันอยู่บริเวณอกนะครับและเกร็ดต่อมาตอนแรกการออกแบบ Marcus Wright อ่ะนอกจากจะมีสมองกับหัวใจแล้วจริงๆตอนแรกอ่ะเกือบให้มีลำไส้นะประมาณว่า เพื่อให้แนบเนียนไง Marcus Wright ต้องกินอะไรแบบนั้นนะครับแต่หลังก็ตัดออกไงสงสัยประมาณว่าถ้าจะกินน่ะก็คงไปย่อยในเตาปฏิกรณ์ในร่างกายแหละ อะไรแบบนั้นนะครับประมาณว่าต้องการลำไส้ไปทำไมลำไส้ก็ต้องขับถ่ายเนาะจะให้เนียนกันได้เหรอจะให้เนียนขนาดหุ่นยนต์แทรกซึมต้องไปขับถ่ายด้วยเหรอก็ประมาณนี้นะครับเรื่องราวของ Marcus Wright เรียกว่าน่าสนใจมากใน comic นะครับเรียกว่าจบก็ happy อ่ะร่วมมือกับสกายเน็ตคิดดูแล้วท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับตัวละครนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับจาก Art Talkative ทำนักกอซิล่าเอยลูบี้เอยปาสลิมเอยโดราเอมอนพีเตอร์และเทอร์มินเตอร์ก็ติดตามได้ของมี donate ด้วยถ้าเกิดใครมาสนับสนุนก็มาสนับสนุนได้ทางด้านล่างผมมี Facebook ส่วนตัวถ้าเกิดใครถามอะไรมาถามในเฟซได้ใน YouTube ไม่สตอบเท่าไหร่สำหรับวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ